ตอนเนี้ยผมไม่มีเงินติดตัวเลย ผมขอยืมเงินพี่ไปเป็นค่ารถสมัครงานได้ไหมอะ
อ่ะเอานี้ไป แบ่งๆกันใช้
ตั้งแต่นี้ไปน้ำหวานขอให้สแตมเลิกยุ่งกับสังคมเดิมๆของสแตมทั้งหมด
น้องสแตมมีคนมาหา
พี่ขวัญอย่าบอกนะครับว่าผมอยู่ที่นี่อะ
งั้นฉันจะให้คุณเลือก ระหว่างคบกับฉัน แล้วไปมีชีวิตที่สุขสบาย หรือว่าคุณจะกลับไปอยู่กับพี่ชายของคุณ กับสภาพสังคมเดิมๆของคุณอะ
อ้าวสแตม เป็นไงมาไงเนี่ย นั่งก่อนดิ
ผมเลิกกับแนนแล้วพี่
เกิดอะไรขึ้นล่ะ
คือ ผมตกงาน ผมก็เลยรีบหางานใหม่ทุกวันเลย เลยไม่อยู่วันหนึ่งอ่ะ ผมกลับไปที่ห้อง ผมได้ยินเสียงผู้ชายผู้หญิง ผมมั่นใจมากเลยว่าเสียงผู้หญิงนั้นอ่ะเป็นเสียงของแนนแน่นอน และว่าผมเปิดเข้าไปอ่ะ ผมเจอแนน กับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ อยู่บนเตียงของผม อยู่ผ้าห่มผืนเดียวกัน พี่ว่าผมรู้สึกไงอะ แนนบอกกับผมว่า ผมไม่มีเวลาให้เขา แต่ทุกอย่างที่ผมทำให้แนนอะที่ผมเหนื่อยมาตลอดอะ ผมทำเพื่อเขาอะ เขาบอกเขาอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนใหม่ คนที่ให้เขาได้ทั้งเงินและเวลา ผมก็เลยรีบออกมาจากที่นั่นอะ ตั้งแต่ออกมา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปไหน ผมก็เลยรีบมาหาพี่นี่แหละ
ดีแล้วที่แตมออกมาได้ ยังไงซะ ที่นี่ก็ต้อนรับนายเสมอนะ
ขอบคุณนะพี่ งั้นผมขอรบกวนพี่สักระยะหนึ่งก่อนนะพี่ ให้ผมลืมเรื่องนี้ให้ได้ก่อน และในระหว่างเนี้ย ผมก็จะรีบหางานทำ พอได้งาน ผมจะรีบย้ายออก จะไม่ต้องรบกวนพี่นาน
รบกวนอะไรกัน ตอนนี้เราเหลือกันอยู่แค่สองพี่น้องแล้ว นายจะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้พี่ไม่ว่าหรอก แต่ก็อย่างสภาพที่เห็นนี่แหละ อาจจะไม่สบายเท่ากับตอนที่นายอยู่กับแฟนนะ นายอยู่ได้ใช่ไหมล่ะ
ถ้าพี่อยู่ได้ผมก็อยู่ได้ คือ ผมขอรบกวนพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่ ตอนเนี้ยผมไม่มีเงินติดตัวเลย ผมขอยืมเงินพี่ไปเป็นค่ารถสมัครงานได้ไหมอะ
ได้สิ ตอนนี้พี่ก็มีอยู่เท่านี้แหละ นายต้องไปสมัครงานใช่ไหม อ่ะเอานี้ไป แบ่งๆกันใช้
ขอบคุณนะพี่ ไว้ผมมีงานทำเมื่อไหร่อ่ะ ผมจะรีบเอามาคืนนะ
ไม่เป็นไรหรอก มีตอนไหนก็ค่อยคืนพี่ตอนนั้นก็ได้ สวัสดีครับเฮีย ช่วงนี้เฮียพอจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรให้ผมซ่อมไหมครับ อ๋อ ไม่มีเลยเหรอครับ งั้นถ้าเกิดว่าเฮียมีงานอะไรให้ผมทำเนี่ย เรียกใช้ผมได้ทันทีเลยนะครับ ได้ครับเฮีย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ งานก็ไม่ค่อยมีเลยเว้ยช่วงนี้ ไหนจะต้องจ่ายค่าเช่าบ้านอีก ลองโพสต์หางานในโซเชียลดีกว่า อ้าว นี่มันสแตมป์นี่หว่า โอ้โห ได้เลื่อนตำแหน่ง แถมยังได้คบกับลูกสาวเจ้าของบริษัทด้วย โชคดีจริงๆเลยเว้ย จะว่าไปไม่ได้เจอเจ้าน้องชายคนนี้นานแล้วนี่หว่า สงสัยต้องไปเยี่ยมน้องแล้วล่ะ
แหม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  น่าอิจฉาจังเลยนะน้องสแตมเนี่ย เพิ่งมาทำงานได้แค่6 เดือน ผลงานเข้าตาเจ้าของบริษัทจนได้เลื่อนตำแหน่ง แถมยังถูกใจคุณน้ำหวานลูกเจ้าของบริษัทด้วย
ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่
แหม แบบนี้เขาเรียกว่า lucky in love lucky in game หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> เออนี่ แต่ว่าพี่อยากจะบอกน้องสแตมอย่างหนึ่งนะ ในฐานะที่พี่อยู่ที่นี่มานาน พี่ก็พอรู้จักคุณน้ำหวานเขาดีเลยแหละ คุณน้ำหวานเนี่ยเขาเป็นคนรวยตั้งแต่เกิด เป็นค่อนข้างจะเป็นลูกคุณหนูอะทุกอย่างต้องรวย เรียบหรู ไฮโซ และ perfect แล้วก็จะมีมุมแบบว่าเอาแต่ใจนิดๆ เพราะว่าเขาเป็นลูกคนเล็ก สแตมอย่าไปขัดใจเขาละรู้ป่ะ ปรับตัวเยอะๆนิดนึง อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ก็สู้ๆล่ะ
ผมจะพยายามปรับตัวครับ
สู้ๆล่ะ
สแตมคะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ อ้อพี่ขวัญคะ เมื่อกี้ หนูเห็นใครก็ไม่รู้อะค่ะยืนอยู่นอกออฟฟิศ รบกวนพี่ขวัญไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
สแตมคะ น้ำหวานจัดการธุระของสแตมให้หมดแล้วนะคะ
ธุระ เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็เรื่องหนี้สินของสแตมทั้งหมดไงคะ และที่สำคัญเรื่องแฟนเก่าของสแตมด้วย น้ำหวานจัดการให้หมดแล้วค่ะ ในเมื่อเขาทำให้สแตมเจ็บ เขาก็จะต้องได้รับผลกรรมตามที่เขาได้ทำเอาไว้อะค่ะ
อย่าบอกนะครับว่า
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ น้ำหวานไม่ใช่คนอย่างนั้นซะหน่อย น้ำหวานก็แค่ทำให้เขาได้รู้ว่า เขาไม่ควรทำแบบนี้กับคนดีๆที่ไหนอีก สบายใจได้นะคะ
ขอบคุณครับ
น้ำหวานขอพูดกับสแตมตรงๆเลยนะคะ ตั้งแต่นี้ไปน้ำหวานขอให้สแตมเลิกยุ่งกับสังคมเดิมๆของสแตมทั้งหมด ได้ไหมคะ
สังคมเดิมๆทั้งหมดเลยเหรอครับ ทำไมอะครับ
สแตมก็รู้นี่คะ ว่าสังคมเดิมๆของสแตมอ่ะมันสร้างปัญหาไว้มากมายแค่ไหน ทั้งเรื่องหนี้สินแล้วก็ความวุ่นวายต่างๆที่ตามมาที่น้ำหวานต้องการไปแก้ให้สแตมไงคะ และที่สำคัญตอนนี้สแตมก็คบกับน้ำหวานแล้วสแตมก็จะต้องปรับตัวเข้าสู่สังคมใหม่ๆน้ำหวานไม่อยากให้ปัญหาของสังคมเก่าๆมันมาทำให้สแตมไม่ก้าวหน้าค่ะ ที่น้ำหวานทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าน้ำหวานรักสแตมนะคะ
เข้าใจแล้วครับ
งั้นเราไปทานข้าวเย็นกันดีกว่าค่ะ ส่วนเรื่องข้อมูลที่จะต้องใช้ในการประชุมพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาทำต่อก็ได้ค่ะน้ำหวานบอกพ่อไว้ให้หมดแล้ว
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยว น้ำหวานไปรอที่รถนะคะสแตมก็รีบตามมาล่ะ
สวัสดีค่ะ มาหาใครคะ
มาหาสแตมมาครับ
สแตม น้องสแตมน่ะเหรอคะ
ครับ
อ๋อแล้วมีธุระอะไรด่วนไหมคะถ้าไม่ด่วนฝากไว้ได้นะได้นัดไว้หรือเปล่า
ไม่ได้นัดไว้อะครับ
เดี๋ยวไปดูให้นะคะว่าน้องสแตมอยู่หรือเปล่ายังไงรอตรงนี้นะคะ
ครับ
สักครู่ค่ะ น้องสแตมมีคนมาหา
ใครเหรอครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าเป็นผู้ชายตัวสูงสูง หน้าคล้ายๆน้องสแตมเหมือนกันอะแต่ว่าเหมือนแต่งตัวมาจากต่างจังหวัดเลยอะ
งั้น พี่ขวัญอย่าบอกนะครับว่าผมอยู่ที่นี่อะ พี่ขวัญเฉยๆเลยก็ได้ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกครับ
จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นผมไปก่อนนะครับผมมีนัดกับคุณน้ำหวานไว้
จ้ะ อะไรวะ
สแตม ใช่สแตมจริงๆด้วยอ่ะ รู้ไหมว่าพี่รอเราตรงนี้อยู่ตั้งนานอ่ะเนี่ยตอนที่พี่มาถึงนะก็มีผู้หญิงคนนึงอ่ะมาบอกให้พี่รอเราอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเขาก็หายไปเลยอ่ะไม่บอกอะไรพี่อีกเลย พี่ก็เลยไม่รู้ว่าพี่ต้องทำยังไงดี พี่เลยตัดสินใจรอเราอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เออ
สแตม นี่ใครอะคะ
สแตม นี่ใช่คุณน้ำหวานใช่ไหมอ่ะ สวัสดีครับคุณน้ำหวาน โอ้ผมเคยเห็นแต่ในรูป ตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับเนี่ย
พอเถอะพี่
สแตม คนนี้ไม่บอกฉันเลยนะคะ ว่าคนนี้เขาเป็นใครอะ
อ๋อผมชื่อเนทครับ เป็นพี่ชายของสแตม เราสองคนโตมาด้วยกันครับ
อ๋อ ที่แท้ ที่คุณพาฉันออกไปทานข้าวหลังบริษัท เพื่อที่จะไม่ให้ฉันเจอกับคนคนนี้ใช่ไหมคะ คุณทำแบบนี้ทำไมอะ คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันบอกให้คุณเลิกยุ่งกับทุกคนในสังคมเดิมๆของคุณ คุณกำลังจะมีอนาคตที่ดีนะสแตม คุณควรจะเลิกยุ่งกับทุกคนที่ผ่านมาในอดีตของคุณได้แล้ว
แต่เขาเป็นพี่ผมนะครับ
ฉันไม่สนว่าเขาจะเป็นใคร แต่ฉันต้องการให้คุณเลิกยุ่งกับเขาเดี๋ยวนี้
สแตม พี่ทำให้เราลำบากใช่ไหม พี่ขอโทษนะ
คุณก็เหมือนกันอะ ฉันต้องการให้คุณเลิกยุ่งกับสแตม แล้วถ้าคุณเป็นพี่ชายของสแตมจริงนะคะ คุณก็ควรจะปล่อยให้น้องชายของคุณไปมีชีวิตที่ดี
เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ งั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่
สแตม คุณจะเอาแบบนี้จริงๆใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะให้คุณเลือก ระหว่างคบกับฉัน แล้วไปมีชีวิตที่สุขสบาย หรือว่าคุณจะกลับไปอยู่กับพี่ชายของคุณ กับสภาพสังคมเดิมๆของคุณอะ คุณเลือกเอานะคะ
ผมขอเลือกพี่ชายผมครับ
นี่คุณแน่ใจนะ
ผมแน่ใจครับ
ได้ งั้นเราเลิกกันค่ะ แต่ฉันก็ไม่รับประกันนะคะ ว่าชีวิตคุณหลังจากนี้ จะต้องเจอกับอะไรบ้าง
สแตม
ไม่ต้องพูดแล้วพี่ ผมตัดสินใจแล้ว ถ้าผมต้องไปมีอนาคตที่ดี โดยที่ต้องทิ้งพี่ไว้ด้านหลังอะ ผมยอมไปอยู่แบบเดิมดีกว่า
แต่ว่า
พี่รู้ไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมา การที่ผมได้อยู่กับพี่และก็ครอบครัว ผมมีความสุขมากเลย เอาเป็นว่า เรากลับบ้านเรากันดีกว่าเนาะ
ขอบคุณนายมากเลยนะ
ไปพี่